สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาแนะนำวิธีการดูผลการเรียนออนไลน์นะคะ ผ่านทางสมาร์ทโฟนนะคะ หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ โดยที่ผู้ปกครองสามารถเข้าไปดูผ่านแอป Google แอป Chrome หรือว่าถ้าเป็นระบบ iOS นะคะ ผู้ปกครองก็สามารถดูผ่าน Safari ได้เลยค่ะ ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ กดเข้าไปแอปที่ตนเองจะดูผลการเรียนของนักเรียนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกค่ะ ไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกนะคะ หรือว่าผู้ปกครองนะคะจะพิมพ์เว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกก็ได้นะคะ www.bskschool.ac.th นะคะ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ไปที่ทางมุมบนซ้ายมือนะคะ จะมีขีด 3 ขีดนะคะ ให้ผู้ปกครองค้นหาคำว่า ระบบรายงานผลการเรียนนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองกดเข้าไปคำว่า ระบบรายงานผลการเรียน ก็จะปรากฏหน้าตาระบบตรวจสอบผลการเรียนนะคะ โดยที่ผู้ปกครองก็กดเข้าไปคำว่าระบบตรวจสอบผลการเรียนนะคะ ก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ เข้าสู่ระบบโดยใช้คำว่านักเรียนเข้าสู่ระบบนะคะ ที่ปุ่มสีแดงนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ในการเข้าสู่ระบบของนักเรียนนะคะ ให้ผู้ปกครองกรอกเลขบัตรประชาชนนะคะ 13 หลักของนักเรียนนะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะก็คือ SC123 แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบนะคะ ก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อของนักเรียนนะคะ ช่องแรกก็จะเป็นช่องตรวจสอบคะแนนนะคะ แล้วก็ช่องถัดไปก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ กดเข้าไปคำว่า ตรวจสอบคะแนนปลายเทอมทับปีนะคะ แล้วก็ให้เลือกปีการศึกษานะคะ โดยเลือกปีการศึกษา 2565 นะคะ แล้วก็ภาคการศึกษาภาค 1 นะคะ แล้วกดเข้าไปคำว่าคลิกดูผลการเรียน ก็จะปรากฏนะคะเป็นเลขบัตรประจำตัวของนักเรียนนะคะ แล้วก็เป็นชื่อของนักเรียนนะคะ พร้อมกับวิชานะคะที่นักเรียนเรียนนะคะ โดยให้ผู้ปกครองไปดูคำว่าภาคต้นนะคะ ภาคต้นจะหมายถึงคะแนน ภาคเรียนที่ 1 นะคะ ส่วนภาคปลายก็จะหมายถึงคะแนน ภาคเรียนที่ 2 นะคะ คะแนนรวมนะคะ 100 คะแนนนะคะ 1 ปีการศึกษา แล้วก็ระดับผลการเรียนนะคะ โดยที่ภาคต้นนะคะก็จะเป็นคะแนนภาคเรียนที่ 1 นะคะ ก็ผู้ปกครองสามารถดูผลการเรียนของนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ได้เลยค่ะ ในภาคปลายนะคะกับคะแนนรวมและก็ระดับผลการเรียนเนี่ยจะแสดงผลในภาคเรียนที่ 2 นะคะค่ะขอบคุณค่ะ